สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำน้ำพริกกันนะคะ แบบง่ายๆ เก็บไว้ทานได้นานด้วย ส่วนประกอบของเรานะคะ ก็จะมีหอมกระเทียม พริกป่น แล้วก็น้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าว ก็จะให้ความหอมนะ ไข่เค็มแกะออกมา โอเค
สวัสดีค่ะ ขั้นแรกเลยเนี่ยเราจะเอาหอมกับกระเทียมไปทอดก่อน ทอดให้แค่พอสุกนะ ไม่ต้องกรอบ แค่พอเหลืองๆ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำ โอเค ลุยเลยค่ะ
เรามาเจียวกระเทียมเจียวหอมกันก่อนค่ะ น้ำมันไม่ต้องร้อนจัดนะคะใส่หอมลงไปเจียวก่อน
เราไปผึ่งให้แห้งก่อนนะ
เอาแค่พอเหมือนจะเหลืองนิดนึง
พอเขา
ค่อยใส่กระเทียมลงไป คราวนี้ก็ ใส่ลงไปรวมกันได้เลยค่ะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ เอาแค่พอให้เขาเหลืองๆนะคะ ไม่ต้องกรอบมาก พอเหลืองๆแล้วก็ตักขึ้นได้เลย ไม่ต้องให้กรอบนะคะ แค่พอเหลืองๆตักขึ้นได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราไป
เสร็จแล้วเราจะนำหอมกระเทียมเนี่ยค่ะไปตำรวมกับ
น้ำมันนี่เราไม่ทิ้งนะน้ำมันนี่เราเก็บแผนกตำเราก็จะตำแล้วนะคะ
ไข่เค็มค่ะไข่เค็มที่เรา
เตรียมตัวตำนะคะ
ตักออกจากเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ พักไว้แล้วนะคะ เราก็จะตำรวมกันได้เลย น้ำมันจะไม่ทิ้งนะคะ น้ำมันจะเก็บไว้ผัด
ตำเลย
นี่ค่ะ
ตำเลย
ตำเราจะใช้ไม่ใช้ครกหินนะคะ เพราะว่าครกหินมันจะทำให้แหลกเกินไป เราใช้ครกอันเนี้ยเพื่อให้เนื้อเขาไม่ละเอียดมากเกินไป
ตำพอแหลก
เอาแบบหยาบๆ ตำแค่พอละเอียดนิดๆนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ไข่ลงไปค่ะ ตำไข่แค่พอแหลกนะคะ ไม่ต้องให้ละเอียดมาก แค่พอแหลก แล้วเดี๋ยวเนื้อเขาจะหนึบๆเองค่ะ ตำเสร็จแล้วแล้วเราก็เดี๋ยวลงไปผัดในน้ำมันเมื่อกี้นะคะ ช่วงระหว่างนี้นะคะ เราก็มาเตรียม นี่ก่อนเลยค่ะ น้ำมะขามเปียก เราก็กรองเอาแต่น้ำ
เอาแต่น้ำนะ
ค่ะ
กรองเอากาก
กรองเอากากออกนะ เหลือแต่น้ำ คือรสชาติเนี่ยเราจะให้หวานนำนะ โอเค เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้เราไปทำ จัดการน้ำก่อนเลยค่ะ เราจะใช้น้ำมันที่เราทอดเมื่อกี้นะคะ เราต้องการความหอมจาก หอมกระเทียมเมื่อกี้ค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปเลย ประมาณ 3 กระบวย อันนี้รสชาตินี่มากน้อยแล้วแต่เราได้เลยนะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองชิมดูก่อนได้ ใส่แล้วก็ใส่ น้ำมะขามลงไป 3 ช้อน ค่ะ เดี๋ยวเราพอผสมกันหมดแล้วลองชิมดู ถ้าเรา ไม่ชอบเติมตรงไหนได้เลย แต่น้ำพริกเนี่ยเขาจะให้หวานนำ เราก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวเขาจะให้ความหอม แล้วก็รสชาติเขาจะละมุนลิ้นค่ะ ละมุนกว่าน้ำตาลทราย เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆ เติมน้ำตาล เราผสมให้เขา เนื้อเข้ากันดีก่อนนะคะ ให้ได้ที่ถึงค่อยนำไข่ลงไปผัดนะคะ นี่ค่ะ ช่วงระหว่างนี้ถ้าเขาละลายหมดแล้วเราสามารถที่จะ ชิมดูก่อนได้ นี่ค่ะ ดูสังเกตจากฟองนะคะ ถ้าฟองยังหยาบอยู่อย่างเงี้ย แสดงว่าเขายังไม่ได้ที่ ต้องรอสักพักหนึ่งให้ฟองเขาเป็น
ปุ๊บปั๊บ
ใหญ่ๆเนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเราก็เอา
ให้เขากระเด็นปุปะปุปะปุปะเหมือนเราทำน้ำเชื่อมอะค่ะ
ใส่ได้เลย
พอเขาเข้ากันดีแล้วเนื้อละเอียดเข้ากันแล้วนะคะ
กระเด็นเลย
นี่แหละค่ะ แล้วเราค่อยนำไข่ ลงมาผัด เอานำไข่ลงไปผัดได้เลย ณ ตอนนี้นะคะ ได้ที่แล้วล่ะ ฟองเขาใหญ่ๆแล้วไง ฟองเริ่มใหญ่ เริ่มใสแล้ว ก็ได้เลยเข้ากันดีแล้ว เพื่อว่าเขาจะไม่เหลวเกินไปนะ อันนี้เราเอาไข่ ที่เราตำไว้นะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ส่วนพริกป่นรอสักพักหนึ่งนะคะ ให้เขาละลายจนทั่วก่อน เราค่อยใส่พริกป่นลงไป พริกป่นนี่จะมากน้อยก็แล้วแต่นะคะ แต่ถ้าใส่พริกดิบสีเขาก็จะออกมาสวย แต่พอดีวันนี้ kanda มีพริกที่คั่วแล้ว สีก็จะออกดำๆหน่อยนึง เพราะว่าเป็นพริกที่คั่วแล้วนำมาตำ เดี๋ยวเราทยอยใส่พริกได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่พริกไปได้เลย ใส่พริกป่นแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ ผัดจนเขางวดลงนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ จนเขางวดงวดงวดลงมาเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ เราจะใส่พริกป่น มากน้อยแล้วแต่เรานะคะ มากน้อยแล้วแต่เราได้เลย ผัดไปได้เลยค่ะ จะเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เรานะคะ ผัดจนเขางวดลงค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ นี่ อันนี้ผัดไปให้เขาแห้งนะคะ เนื้อเขาก็จะออกมาแบบหนึบๆ อันนี้จะให้รสหวานนำนะ หวานเปรี้ยวแล้วก็เค็มตาม เผ็ดตามมา ตามกันมาติดๆค่ะ เนี่ยค่ะ เริ่มจะได้แล้ว ก็ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะแห้งนะคะ อันนี้ดูเหมือนยังไม่ค่อยเผ็ด เอาเติมหน่อยนึง ให้เผ็ดๆหน่อย นี่ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดให้เขางวดลงให้แห้ง ผัดให้แห้งเลย เนี่ยค่ะ น้ำพริกไข่เค็มเราก็จะออกมาแบบหนึบๆ หวานๆ เปรี้ยวๆ เค็มๆ เผ็ดๆ ตามมาค่ะ กินกับไข่ต้มอร่อย เนี่ย ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะแห้งนะคะ
หอม หอมกระเทียม
เริ่มจะได้แล้ว
หอมทอด
ค่อยๆผัดไป ต้องใจเย็นๆนะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ
ยังมีความเป็นเหนียวเหนียว
ยิ่งผัดนานนะคะ พริกเขาก็จะยิ่งออกสี ความเข้มจากสีพริกก็จะค่อยๆออกมาเรื่อยๆ ยิ่งผัดนานยิ่งเข้มค่ะ เริ่มจะได้ที่แล้ว คือผัดจนแห้ง เรียบร้อย ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ได้ละเริ่มจะได้ละ
เริ่มแห้งเริ่มหอมแล้วโอเคใช้ได้แล้ว
เรื่อยๆ โอเค
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ kanda ได้ทำคลิปดีๆมาแบ่งปันอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ